สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักควายไทยทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ หมอกลงนะครับมื้อนี้ ก็หกโมงเช้าห้าสิบนาทีนะครับหกโมงห้าสิบนาทีมื้อนี้ บรรยากาศนะครับ เสียงนก กะเหว่าฮ้องนะครับ ตะเวนกำลังขึ้นนะครับนะครับ ดวงตะเวนกำลังขึ้นนะครับ ตอนเช้าๆกำลังโผล่ขึ้นปลายไม้นะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับมื้อนี้ ตอนเช้านะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามา รับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ได้โอกาสมาถ่ายทำนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนตะเวนกำลังขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับนี่ครับ